พิ้งกี้ สาวิกากินง่ายอยู่ง่าย โพสต์คลิปกินหัวหอมเป็นลูก คนดูทะลุ 3 ล้านวิว ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกานั้นก็สุดจะกินง่ายอยู่ง่าย ล่าสุดโพสต์คลิปกินหัวหอมสดเป็นลูกๆ คนแห่ดูทะลุ 3 ล้านวิว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางศาลให้ประกันตัวนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกา ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวดีอีกครั้ง หลังศาลอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง ล่าสุดทางด้านพิ้งกี้ สาวิกาได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok ขณะที่เธอนั้นนั่งโซยขนมจีนน้ำยาปูร้านข้างทาง โดยงานนี้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใช้ชีวิตอยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้แหละครับ ดูสบายใจดี จงใช้ชีวิตให้อิสระอีกสักทีนะครับ สู้ๆนะครับ ติดตามพี่ตลอดเลย ไม่หวือหวา เรียบง่าย ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกานั้นก็สุดจะกินง่ายอยู่ง่าย ล่าสุดได้โพสต์คลิปกินหัวหอมเป็นลูกๆ คนแห่ดูทะลุ 3 ล้านวิว โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางโซเชียล ขณะกินหัวหอมแดงแบบสดอย่างอร็ดอร่อย พร้อมระบุข้อความว่าหัวหอมดีมีประโยชน์นะจ๊ะเด็กๆ พิ้งกี้ สาวิกา คนไทยชอบกินพืชผักท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่น ทำไมถึงกินได้ เก่งจัง อร่อยจ้า แต่เผ็ด ต้องกินทีละนิด กินแบบนี้สุดยอดความอดทน ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่พี่กินไม่ได้จ้ะน้องกี้ ใส่ยำพอไหว